Olympic Virtual Series เนี่ยเขาจะคัดจากตัวเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าไป แต่ว่าเราต้องคัดด้วยตนเอง ผมณัฐยศ ศิริกายะนะครับ ชื่อในเกม ไอ ดี ว่า พี เอส ซี The เมี่ยงครับ
อันดับหนึ่งนั่นไปเรียกได้ว่าไปสบายเลยครับ พี เอส ซี เดอะเมี่ยง จี ที วัน ครับนำ
รู้แค่ว่าแม่มาเล่าให้ฟังว่าตอน สองสาม ขวบคือเอาเอารีโมทมานั่งไถ เสร็จแล้วเขาก็เลยซื้อรถของเล่นเล็กๆมาให้ไถอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รู้เลยว่าว่าไอเด็กคนนี้มันชอบรถอะไรประมาณนี้ จี ที Academy เนี่ยมันเป็นรายการเกมที่ถ้าเกิดคุณเข้าไปแข่งแล้วคุณชนะ เกิดได้เซ็นสัญญาแข่งขันกับนิสสันโลกก็คือทีมนิสโม คุณจะได้เงิน สามสิบ ล้านกลับมาตรงนั้น ในช่วงนั้นเนี่ยมันประจวบเหมาะกับที่ว่าคุณพ่อผมเสียพอดี แล้วแล้ว หนี้ทุกอย่างมันมันถาโถมมาที่ชื่อผมตัวผม ผมก็เลยมองว่า ไม่แน่ ถ้าเราทำตรงนี้แล้วมันรอดเราอาจจะได้กลับมาก็ได้ น่าจะทราบกันดีว่านิสสันเนี่ยมีปัญหาภายใน เขาจึงได้ตัดงบตรงนี้ทิ้ง แล้วก็กลายเป็นว่าผมเป็นแชมป์ที่โดนลอยแพ โชคร้าย เราเตรียมตัวมาทั้งปีเพื่อที่จะไปแข่งรายการไมค่าครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป พอไม่ได้ไปเนี่ย มันก็มันก็ฟูมฟายอยู่ปีหนึ่งนะ มีอยู่วันหนึ่งก็มีมีเหมือนกับเป็น spotter อะครับ แต่ว่าเขามาทำงานกับคุณป้าผม เขาชื่อคิโมโคโยครับผม เขาเป็นนักร้องเก่าฟินแลนด์ คือคือตัวผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปคุยกันอีท่าไหน แต่ว่าเขาต้องการที่จะเอาแฟนผมไป test เพราะว่าตอนนั้นแฟนผมขับขับแข่งให้กับมาสด้า แต่ด้วยความที่ว่าป้าผมก็บอกว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันก็เป็นเกมเมอร์นะ แล้วก็ชนะ จี ที Academy มาด้วย คือคือคือหมดเนี่ย ผมใช้คำว่ามันเป็นโชคดีกว่า ไอ้นิสสันไมค่าคัพเนี่ยควรที่จะได้เนี่ยจากนิสสันนะกลับไม่ได้ แต่ไอ้โชคตรงเนี้ยที่คนอื่นเขาไม่ได้รับกันอ่ะ ก็คือไปนั่งกินข้าวกับถูกคนเนี่ยกลายเป็นว่าผมไปนั่งอยู่ตรงนั้น มันมันวิ่งวุ่นหาเงินสปอนเซอร์อยู่เหมือนกัน คือถามว่าผมต้องออกเงินเองไปบ้างไหมก็มีค่าตั๋วค่าอะไรอย่างนี้ผมก็ต้องวิ่งหาสปอนเซอร์เหมือนกันค่าตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอเราไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อพาร์ตเมนต์ค่าแข่งค่าอะไรเขาก็ออกให้หมด ก็เหมือนกับเป็นการแข่งรถอาชีพอาชีพหนึ่งไปเลย ครับ แต่ถามว่ามันได้เงินดีไหมมันก็ธรรมดา ธรรมดาใช่ครับ ก็ผมผมยังไปรับจ้างทาสีใน ในวันว่างๆอยู่เลยอะไรเงี้ย Olympic Virtual Series เนี่ยเขาจะคัดจากตัวเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าไป แต่ว่าเราต้องคัดด้วยตนเอง เรา represent ประเทศของเรา อย่างผมก็สัญชาติไทยถูกไหมครับ ผมก็ represent ประเทศไทย seed เนี่ยมีทั้งหมด สิบหก seed ทั่วโลก เอเชียได้แล้ว สี่ ยุโรปอีก สี่ โซนอเมริกาอีก สอง ออสเตรเลียอีก หนึ่ง รวมกันออกมาทั้งหมดเนี่ย สิบหก เกม Gran Turismo เนี่ยถูกจัดได้ว่าเป็นดิจิตอลมอเตอร์สปอร์ต ก็จะแตกต่างจาก e-sport ตรงที่ว่าเขาถือว่าเป็นเกมที่เสมือนจริง จะเรียกได้ว่าเป็นเกม simulator ก็ว่าได้ ถามว่าแตกต่างไหมก็แตกต่าง ถ้าถามว่าแตกต่างมากไหม ผมว่าไม่มากขนาดนั้น สิ่งที่แตกต่างก็คือแรง G เราจะเราจะไม่มีความรู้สึกที่หลังเราหรือว่าที่ ก้นเราตรงเบาะอะไรเงี้ยครับ อย่างในเกมเนี่ยเราจะใช้แค่สายตาเพื่อที่จะมองแล้วก็dictate ว่ารถเนี่ยกำลังเสียอาการอยู่หรือเปล่า oversteer อยู่หรือเปล่า understeer อยู่หรือเปล่า แต่อย่างในของจริงเนี่ยในรถยนต์จริงๆเนี่ยเวลารถมันเกิดอาการเหล่านี้ เราจะบอกได้ด้วยความรู้สึกแรง G หรือว่าความรู้สึกจากตัวเรา ตอบไม่ได้ว่าไปทางไหน แต่ว่าถ้าเกิดมันมีรายการอะไรที่มันใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ก็คงก็คงจะเข้าเข้าแข่งขันไปเรื่อยๆ เพราะว่า คือ e-sport เนี่ยมันก็เหมือนเป็นรายได้หลักของครอบครัวผมเลยครับ หลักๆเลยก็ พี สี่ กับพวงมาลัยครับ ทีวีคิดว่าทุกบ้านน่าจะมีกันอยู่แล้ว ครับ พวงมาลัยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น Thrustmaster แบบผมก็ได้ จริงๆมันก็มียี่ห้อ Logitech ที่ถูกลงมากกว่านี้ก็คือไม่ถึงหมื่นอะไรเงี้ยครับ ทุกอย่างคือสต็อกหมดเลยครับ เป็นเดิมๆหมดเลย เพราะว่า ต้องอธิบายก่อนว่าในการการแข่งขันดิจิตอลมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเขาต้องการให้ ทุกคนใช้เหมือนกันหมด อย่างเช่นเขาถามผมแล้วว่าผมใช้ setup นี้หรือเปล่า ถ้าเกิดผมไม่ได้ใช้แป้นนี้ไม่ได้ใช้พวงมาลัยตัวนี้เขาก็จะส่งมาให้ สาเหตุก็คือเขาไม่ต้องการให้คือคนนี้ใช้พวงมาลัยอีกอันนึง คนนี้ตั้งค่าพวงมาลัยได้มากกว่า คนนี้ลงทุนพวงมาลัย ใช้ Direct Drive ตั้งค่าแบบโน้นแบบแบบนี้แบบนั้นทำให้ขับได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ คือทุกคนเท่าเทียมกันหมด ถ้าเกิดสนใจกีฬาแข่งขันรถยนต์เนี่ยซื้อพวงมาลัยมาตัวหนึ่งแล้วก็ใช้แพลตฟอร์มอะไรที่เรามีอยู่เข้าแข่งขันเลยก็ได้ครับ ถ้าให้แนะนำก็แข่งอะไรก็ได้แหละ เอาจริงๆแล้วมันมันมันก็เล่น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 ที่เรามีอยู่แล้วก็ฝึกฝนฝีมือไป ครับผม แต่ว่าถ้าอยากจะ turn pro อยากอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ครับผมมันก็อาจจะต้องสวิชมาเกม Gran Turismo ครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากติดตามผลงานผมได้ทางเพจ The เมี่ยงนะครับผมทีม พี เอส ซี Motorsport ครับ ก็ปีนี้แข่งขันในรายการ Olympic Virtual Series นะครับผม แล้วก็ยังมี GPeRacing Series ที่เป็นถ้วยพระราชทานด้วย